สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อพ่อแม่แม่ Morning นะคะ หนูเพิ่งตื่นแล้วก็ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ สวัสดียามเช้า ไอ้บ่เช้ามันบ่ายแล้วแต่หังเพิ่งตื่น อยากจะมาอัปเดต อัปเดตตัวเอง อยากจะบอกว่า แก้มบวมค่ะ ผ่าสองข้างนะคะพ่อแม่ สองข้างฝั่งนี้ แต่หาก บวมข้างเดียวเพราะว่าข้างนี้มันบ่บ่รู้สึกหยังเลยแบบบ่อักเสบบ่หยัง มันก็บ่ได้อักเสบหรอกค่ะ แต่หากข้างนี้มันถอนง่าย อีกข้างนั้นมันถอนยาก แล้วบัดนี้หมอเพิ่นก็งัดงัดออกมาแม่นบ่ เครื่องมือก็ถูกเป็นปากข้างในแล้วก็เป็นแผลเนาะค่ะ แล้วบัดนี้ ข้างนี้ก็เป็นอะไรที่ปวดแบบปวดมากมาก ข้างนี้ก็เคี้ยวบ่ได้ก็ยังออกเฮ็ดให้มีข้างนี้ยังเคี้ยวได้อยู่ แต่หากตอนแรกหนูตัดสินใจผ่าสองข้างก็คือ อีตัดสินใจอีทรมานเจ้าของแบบคราวเดียวเลยค่ะ เพราะว่าแม่ เออ แต่ก็ยังโชคดีนะคะ ที่อีกข้างหนึ่งเคี้ยวได้ คันเคี้ยวบ่ได้กินหยังบ่ได้เลยเด้อค่ะ แล้ว หน้าหนูก็บวมเห็นบ่ บวม หน้ายิ่งใหญ่อยู่แล้วก็คือเฮ็ดถือแบบนี้ก็คือใหญ่ไปคักกว่าเก่า เนี่ย ในกล้องเป็นแบบใดตัวแท้จั่งซั้นเลยค่ะ แล้วบวมแค่ข้างเดียวพ่อพ่อแม่ ข้างนี้บ่เป็นหยังเลยแบบหนูบ่รู้สึกอิหยังเลย แต่ข้างนี้มัน มันบวมแค่ตรงนี้ บวมปึ๊บขึ้นมาเลย เมื่อคืนนี้ ก็ซื้อแนวแปะไข้มาแปะไว้ แบบปวดหลายเมื่อคืน ปวดแบบทนบ่ไหวอีหลี ก็เลยออกบ้านตอนเที่ยงคืนออกไปซื้อนะ ก็มาถ่ายให้เบิ่งเนี่ยล่ะ วันนี้ก็อาจจะได้สดคุยกับพ่อพ่อแม่นะคะ ถ้าร้องเพลงก็คงสิร้องยากอยู่ เอามาดูหลังบ้านกันว่ามีอะไร นี่ที่บอกว่า เอาไปพาฟันคุดมากลับบ้านแม่เฮ็ดหมูกรอบไว้ เบิ่งพ่อพ่อแม่ แล้วเป็นของโปรดหนูแต่หากกินบ่ได้ แอบดีใจ เอ้ย แอบเสียใจ ไม่เฮ็ดหยัง
อันนี้หนูรู้จักมันนะ
ก็บักนาว
เพียปลาบักนาว
อันนี้คือหยัง
ปลาขี้หูด
บักกูด
ปลาขี้หูด
บ่รู้จัก
ไม่ใช่มะกรูด
มันคืออิหยัง
ปลาขี้หูดที่มันกินสุ่มได้นะ กินแทนอ่าคล้ายๆกับบัก เอิ้นหยังนะสมัยแต่ก่อนมันจะเป็นหน่วยเขียวๆเดี๋ยวนี้มันกลายพันธุ์เป็นแบบซี่ละ ว่า
อืม
จะกินหยังอีกินหยัง
กินกะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบ ไป
<laughs> ไปค่ะวันนี้
แม่อีสอน
แม่มนพาเข้าครัว
ไอ้
ตอนแรกว่าที่สมตำว่าบ่น่ากินได้ ไปแต่อยากแล้วพ่อแม่ เรากินตำกุ้งสด
นี่ หมูกรอบเพชรไปเมื่อวานนะคะ ยางกรอบๆแล้วป่ะ
แม่ทำเองนะคะพ่อแม่
ทำเอง เอาเขียงมา
ไปเคียงข้างนอก
เอากล้องมาตั้ง
นี่เด้เคียง
หนูไม่ให้อีหนูเฮ็ดเด้ตำบักพริกอ่ะ
อืม โอ้
เสียง
เป็นคนที่มากินกะเพราหมูกรอบมาก แล้วก็ไข่เจียวเราไม่ชอบกินไข่ดาวดิ ชอบกินไข่เจียว ว่ะ
เสียงหนัง อ่ะตำพริก ตั้งกล้อง
หน้าแบบบวมคัก
เอาแค่หนึ่งกินก็พอเพราะว่าแม่บ่กิน
แป๊บนึงนะคะ
ไปกับเขามีหมดเลย
อืมบ่มีก็ไม่ต้องใส่สักละ ไปนี่ตูมนะ
อันนี้ไม่จับกล้อง
ได้ไหมเอาพริก
พริกแห้ง อย่าใส่หลายมันเผ็ดย่างเผ็ดเลย
ไม่เอาค่ะต้องกองมาเลย
ตั้งกล้องตัวสูงป่ะ
บ่ตัวของแม่ก็ได้
เตี้ยเตี้ย
เฮ้ยแต่มันอีกครบแปดนาทีแล้ว นี่ขึ้นเอา สองใส่จากอัน
แล้วแต่อีกนิดมาเผ็ด
สาม บอกแม่ก็ต้องใส่สี่ไหมใส่ค่ะเออ ใส่เลย
แต่แต่บอลติดตัวกล้อง โอเค
ต้องปรับเลนไว้ ออกแม่ปรับไหม คลิปนี้ก็จะยาวได้เลยค่ะ
โอเค ไปเลย
อันนี้อยู่ที่คนเดียวค่ะทุกคนเลย แล้วก็มีถ้าหากเขาเห็นมันก็มาแกะบ้านหนูอยากบอกว่า อะไรที่เป็นบ้านที่หนู ก็ต้องแบบถ้าอย่างนี้แม่ไปเลยได้ไปยังเด็ก อะไรเดี๋ยวป้าเนี่ย อันนี้บอก มันก็นี่เห็นเป็นด้วยค่ะแต่ก็ได้เห็นอาหารโดนเพราะแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนบ้านหนูเปิดร้านอาหารตามสั่งเลยค่ะทุกอย่างทั้งก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งเป็นนี่ก็ได้ขาย เจ๊ก วัด แล้วแต่ทำเลมันก็ถือว่าดีก็ก็โอเคอะแต่หาก็ขายไปเลยแต่หาช่วงนี้ไปหาเปิดอีกก็ไม่เสร็จ ขายตัวอย่างนะ
สมัยแต่ก่อนเป็นจังซี่แกนะบีใส่ฝ่ามือ แล้วก็ยืดอย่างไม่อย่าง คล้ายๆกับดักแด้ยังรู้สึกคล้ายๆกับดักแด้อืม
ที่เด็ก
สมัยแต่ก่อนหากินไม่ได้ไปลักเอาต้องไปขอเขา งาขี้ขี้ขี้ ขี้ขี้ไหล ถ้าไปซื้อก็ลูกละเท่าไหร่นะสมัยแต่ก่อนลูกละบาทเนาะ เก็บเลย ฟังเนี่ย ตั้งแต่ กบ ออกนะ
มันก็ไม่ถูก
เอากระทะยกออกนะ ทอดไข่ก่อนก็ได้ตีไข่ก่อน
คลิปนี้อาจจะยาวไป
ตีไข่ก่อนเจียวไข่ก่อนแล้วก็มาเฮ็ดอาหาร
เอาพ่อแม่เดี๋ยวคลิปนี้ขออยากปิดคลิปกันไม่พอกัน อี พี ต่อไปนะคะขอบคุณ
เอาจกแบบที่มือ
บอกมันสิบนาทีแล้วนี่
เอาก็เฮ็ดแบบขี้แบบเลี้ยวๆแบบเฮ็ดยาวๆคือจังที่ไอ้เพิ่งอ่ะแล้วก็ลีเอาน่ะลีแบบลีลีเกตเอาอ่ะ ทำไปเลย
นี่อย่างแล้วเฮ็ดไปเลยคลิปเดียว
แบบเลี้ยวๆ
คลิปนี้แต่นาที่ประมาณสามสิบนาที
แล้วก็แบบลีลีลีมันได้ สปีดอ่ะเออเราสปีดห้าม เรียกสปีดเอา แยกกระทะอยู่ถึงหัวทอดไข่ก่อน
ยังมากินน้ำมันก่อน
เรียกไข่ออกมาครับ แม่จับกล้องให้
ใครความเดี๋ยว
นะเราจะกิน
ไอ้ผมนะครับว่าเราหาเป็นคนแบบ ได้ไหม ได้
ตั้งเลยทอดหมูย่างมันประกอบ แต่บางอย่างก็ประกอบแต่ไม่รีบไข่มันประกอบซื่อเนี่ย
ไม่กินอะไร
ทำนี่กันน้ำเฉยๆ นี่ อ๋อ เฮ้ยได้เนาะ
เอ๊ะเอาไปตรงไปทุกอย่าง นี่แม่กำลังฝันฝัน แล้วก็กินไปก่อน แล้วมันช่วยยังไงคะตรงนี้แล้วครั้งนี้ก็ชอบบอกอย่างเจ็บไม่ใช่แต่ตรงนี้
ไอ้เอาที่นั่นเปลี่ยนรู้สึกว่า นี่แบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเอา เอาเนาะ เอาเองด้วยพี่ใส่ของใส่มา ที่แบบ ที่แบบ ใส่ ใส่พี่เก็บก่อน น้ำใส่น้ำตาลมาไหนเด้อ น้ำปลา เฮ้ย ไปไม่เดือด ไป ใส่เลย ไปเลยเดี๋ยวพอไปไหน ใส่น้ำตาลน้ำมัน อ๋อสีขาว น้ำตาล สีขาวเดี๋ยวใส่เลยเดี๋ยวใส่เลย สีดำใส่นิดนึงคุณสี นี่ตัวนี้ ว้า นี่ใส่ยังใส่ยัง มันใหม่ ไปเอาไม่ดีไม่ต้องใส่ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวไม่ต้องกิน โอเคใส่ใส่ โอเค เดี๋ยวมันไป เอามีเอามีเอาเอาไป นี่กันไปไปไป น้ำตาลใส่ใส่ใส่ เอาไปกันมาสินี่เด็ โอเครสชาติผัดไม่เผ็ดด้วย แล้วก็ไม่ง่าย ผัดแล้วหมูกรอบที่บ้านไม่เป็นหมูกรอบ
<laughs> ผัดกะเพราที่ไม่มีใบกะเพรา
อืม บางคนเขาก็บ่มักใบกะเพรา นี
นี่นี่
่
แปะ
อ้าว
<laughs>
นี่แหละค่ะนี่นี่นี่ ปิดคลิป
ค่ะพ่อพ่อแม่ตอนนี้หนูเฮ็ดอาหารเสร็จแล้วเด้อค่ะ อ่ะหนูอาจจะไม่ <laughs> ใบกะเพราเขามีนะคะกับสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรอย่างมากก็คือ สองแม่ลูกเข้าครัวนะคะวันนี้ ขอบพระคุณจากการรับชมค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่ยังดูจนจบเดี๋ยวหนูอาจจะไปตัดต่อคลิปแล้วก็รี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 นะคะ ให้มัน เบิ่งบ่น่าเบื่อเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย